ศีลละบาปก่อนทำบุญ เมื่อเราไปทำบุญที่วัดไม่ว่าจะเป็นการทอดกฐินทอดผ้าป่าถวายสังฆทานถวายพระพุทธรูปหรือแม้แต่นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านก็ตาม รวมทั้งงานพิธีกรรมต่างๆก็ต้องเริ่มต้นด้วยการสมาทานศีล อย่างน้อยก็ศีลห้าเสียก่อนทุกครั้ง นั่นเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งที่ว่าจะทำบุญทั้งทีก็ต้องเริ่มต้นการละบาปกันก่อนคือการเข้ามาอยู่ในศีลในธรรม เพื่อว่าการทำบุญนั้นจะได้เกิดอานิสงส์สูง การสมาทานศีลก่อนทำบุญทุกครั้งก็เปรียบได้กับการเตือนสติคนที่ทำบุญให้ระมัดระวังการทำชั่วทำบาป เมื่อตั้งใจทำบุญแล้ว ก็ไม่ได้ควรพลัดหลงกลับไปทำบาปเบียดเบียนใครอีก หรืออีกในหนึ่งคือการละบาปก่อนทำบุญนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาทำบุญ หรือหนทางใดๆที่จะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเพียงเพื่อจะนำเหตุปัจจัยเหล่านั้นไปทำบุญ ก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะจะกลายเป็นการทำบุญที่ขาดทุน คือได้บาปมากกว่าได้บุญนั่นเอง แม้แต่โอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ในการปฏิบัติตนไปสู่พระนิพพาน ส่วนที่รู้จักกันกว้างขวางมีใจความสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง ประการที่สองคือการบำเพ็ญแต่ความดี และประการสุดท้าย การทำจิตของตนให้ผ่องใส คำสอนดังกล่าวนี้ยังต้องเริ่มต้นด้วยการละเลิกทำชั่วก่อนเช่นกัน หาไม่แล้วการทำบุญไปด้วยทำบาปไปด้วย ก็คงไม่มีความหมายอะไรแก่ชีวิต การทำสังฆทานคืออะไรคำว่าสังฆทานคือการถวายสิ่งของแก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ เป็นการถวายกลางๆไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อถวายให้แล้วก็ถือว่าพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปมีสิทธิ์ในการใช้สอยสิ่งของเหล่านั้นตามสะดวก อาจจะมีเพียงตัวแทนสงฆ์เพียงรูปเดียวมารับประเคนก็ถือว่าเป็นสังฆทานเหมือนกัน มีทานอีกรูปแบบหนึ่ง ที่คล้ายๆสังฆทาน เป็นทานที่มีอาณาเขตกว้างขวางกว่า คือทานที่ให้แก่หมู่พวกที่ไม่เฉพาะกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เรียกว่าสาธารณทาน เป็นทานที่ไม่จำกัดเฉพาะในรั้วแห่งวัด เป็นการให้ที่ไม่มีขอบเขต สังฆทานเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณทานเช่นนั้น ส่วนการถวายทานที่ให้เฉพาะพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นรูปนี้ เรียกปาติปุคลิกทาน มีอานิสงส์น้อยกว่าทานสองประเภทข้างต้น เพราะเป็นการจำกัดเฉพาะบุคคลว่าต้องเป็นคนนั้นคนนี้ การให้ทานแก่ส่วนรวมย่อมได้อานิสงส์มากกว่า ในสมัยพุทธกาล คราวที่พระนางประชาบดีโคตมี พระแม่นาของพระพุทธเจ้า ได้ปั่นฝ้ายทอเป็นจีวร แล้วนำไปย้อมตั้งใจถวายแด่พระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงรับ ตรัสว่าให้ถวายแก่สงฆ์คือหมู่พระแทน พระนางเสียใจ แต่เมื่อทราบว่าถวายแก่สงฆ์มีผลมากกว่า นางจึงคลายความเศร้าโศกลงได้ พระสงฆ์บางรูป แม่ชีบางท่าน ฆราวาสบางคน ทำงานให้กับชุมชนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความคิดในทางสะสมเพื่อตัวเองไม่มี บางท่านก็เลี้ยงเด็กกำพร้า บางท่านทั้งเลี้ยงทั้งสอน เมื่อเราบริจาคทรัพย์ให้ท่าน ท่านก็ใช้ทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์ไปกับกิจการช่วยเหลือสังคมที่ทำอยู่ ท่านเป็นเพียงคนกลางที่คอยแบ่งปัน จากคนมั่งมีเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ที่ขาดแคลน การทำบุญกับผู้ทำประโยชน์แก่ชุมชนนับเป็นสังฆทานที่ได้บุญไม่ใช่น้อย เพราะบุญได้แผ่ขยายกว้างออกไป ช่วยให้คุณภาพชีวิตของผู้ทุกข์ยากเรานั้นได้ดีขึ้น และเป็นการช่วยสังคมไปในตัวด้วย เดี๋ยวนี้เวลาพูดถึงคำว่าสังฆทาน พวกเราจะนึกถึงถังสีเหลืองๆภายในบรรจุข้าวของเครื่องใช้มากมาย จนล้นออกมาจากปากถัง แล้วมีพลาสติกใสๆหุ้มทับอีกทีหนึ่ง แท้จริงแล้วของที่จะถวายหมู่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงที่เรียกว่าสังฆทานนั้น คืออะไรก็ได้ที่เหมาะกับชีวิตสมณะ ไม่จำเป็นต้องเป็นถังเหลืองๆที่วางตามหน้าร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆเสมอไป แต่สำหรับสังฆทานถังเหลืองที่ชาวพุทธนิยมซื้อไปถวายพระสงฆ์นั้น ท่านทราบหรือไม่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลอยู่ในนั้น เรามาดูซิว่าในถังสังฆทานสีเหลืองๆนั้นมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ถังเหลืองๆที่วางขายตามร้านสังฆภัณฑ์นั้น บางร้านจะยัดหนังสือพิมพ์หรือกระดาษแข็งเข้าไว้เพื่อให้เต็มถัง ส่วนที่เป็นสังฆทานหรือข้าวของเครื่องใช้จริงๆ จะถูกบรรจุไว้แถวขอบปากถัง เพื่อให้ดูว่ามีของใช้มากมายจนล้นปากถัง แล้วเอาพลาสติกใสหุ้มอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ของล้นจนหกแท้จริงแล้วมีของใช้ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง ข้าวของเครื่องใช้ที่บรรจุมักจะเป็นของที่มีคุณภาพต่ำ เช่น พวกผงซักฟอก ธูปเทียนคุณค่าต่ำๆ แปรงสีฟันที่ขนแปรงแข็ง ผ้าอาบน้ำฝนที่บางเบา จนน่าวิตกว่าพระนุ่งสงน้ำเมื่อใดคงได้โป๊แต่ไม่เปลือยเท่านั้นเอง หรือบางทีอาจจะเป็นผ้าอาบน้ำฝนสีเหลืองที่ใส่มาพอเป็นพิธีคือขนาดความกว้างความยาวไม่เกินหนึ่งเมตรที่นำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยน้ำปลาราคาถูกที่ดูว่าเป็นน้ำใส่สีละลายเกลือข้าวสารที่ใส่มาแค่ถุงเล็กๆหยิบมือเดียวพอเป็นพิธีเหมือนกันกับผ้าอาบน้ำฝนที่ถูกใส่มาและบางครั้งก็เป็นเศษข้าวสารหักๆถ้าสังเกตดูดีๆบางถังจะมีเกลือป่นใส่มาให้เป็นสิบถุงใส่เกลือป่นจะได้กินพื้นที่เยอะๆจะได้ไม่ต้องไปใส่ของใช้อื่นๆเพิ่มเติมเพราะเกลือป่นมีราคาถูกนั่นเอง นอกจากนี้ข้าวของที่ไม่จำเป็นอื่นๆ ก็มีใบชารสเข้มข้น ที่ความเป็นจริงแล้วพระและสามเณรไม่ค่อยชงฉันกันเลยและก็มักจะถูกทิ้งไปอย่างไม่ได้ประโยชน์อะไร น้ำบรรจุขวดก็มีกลิ่นผงซักฟอกอันเนื่องมาจากการบรรจุอยู่ในถังที่อับพร้อมกับผงซักฟอกหนึ่งกล่องเมื่ออากาศร้อนจัดก็ทำให้กลิ่นของผงซักฟอกเข้าไปในขวดน้ำได้ กลายเป็นน้ำที่มีกลิ่นผงซักฟอกไม่เหมาะแก่การบริโภคในเวลาต่อมา ความไม่ชอบมาพากลของของสังฆทานถังเหลืองเกิดจากความที่เราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปถวายพระดี เลยต้องอาศัยเครื่องสังฆทานที่มีจำหน่ายตามร้านบรรจุให้สำเร็จรูป เพื่อจะได้ไม่ต้องเล่นเกมเดาใจพระ อีกทั้งการบรรจุถังก็ทำมาให้เรียบร้อยสวยงาม ซื้อปุ๊บก็ไปถวายเลยปั๊บเข้ากับยุคสมัยบริโภคนิยมพอดี ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อหามาประกอบให้ลำบากอีก แต่ความที่คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ ก็เลยเป็นช่องว่างที่เปิดโอกาสทองให้กับร้านค้าที่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคโดยอัตโนมัติ คนซื้อไม่มีทางรู้หรอกว่าสังฆทานถังเหลือง ที่ซื้อไปถวายพระนั้นข้างในมีของที่จำเป็นสำหรับพระจริงๆสักกี่อย่าง มีของที่มีคุณภาพมากแค่ไหน หรือมีจำนวนสิ่งของที่คุ้มกับราคาที่ร้านค้าตั้งเอาไว้หรือไม่ ส่วนพระสงฆ์นั้นเล่าเมื่อรับประเคนสังฆทานเสร็จโยมลากลับเปิดถังออกดูเจอแต่สิ่งของที่ใช้ได้เพียงไม่กี่ชิ้นซ้ำของบางอย่างก็ไม่มีคุณภาพดีพอ บ่อยครั้งที่พระท่านต้องจ่ายปัจจัยไปซื้อหามาใช้เอง หรือบางครั้งก็มีการม้วนกระดาษชำระเต็มใต้ถังหรือมีแต่เกลือถุงเล็กๆหลายสิบถุงหรืออย่างที่หนังสือพิมพ์เคยลงข่าวว่ามีหนังสือหรือผ้าโป๊เปลือยใส่เข้ามาในถังสังฆทานด้วยจะบอกให้โยมรับรู้แต่โยมก็กลับบ้านไปเสียแล้ว การถวายสังฆทานอย่างไรให้ได้บุญถึงเวลาต้องมาทบทวนการทำสังฆทานกันเสียทีสังฆทานที่ดีไม่จำเป็นต้องมีของถวายมากมาย ขอเพียงเป็นของจำเป็นและมีคุณภาพเท่านี้ก็พอ และการเลือกซื้อของมาประกอบในสังฆทานเอง จะได้ของดีมีคุณภาพกว่าการไปซื้อถังเหลืองๆตามร้าน การจัดสังฆทานให้ได้ประโยชน์ข้าวของเครื่องใช้ที่ซื้อมาจัดเป็นสังฆทานได้อย่างเช่นสบู่จัดเป็นเครื่องประทินผิวแต่พระก็ใช้ได้เพื่อทำความสะอาดและระงับกลิ่นกาย ยาสีฟันชนิดผงหรือชนิดหลอดก็ได้ ยาสีฟันสมุนไพรก็น่าสนใจ แปรงสีฟันเลือกชนิดขนแปรงอ่อนๆจะได้สบายเหงือกของท่านยาสระผมเอาไว้ใช้เวลาโกนศีรษะจะได้โกนได้ง่ายขึ้น ใบมีดโกนเป็นของจำเป็นมากเพื่อใช้โกนศีรษะ ผงซักฟอกใช้ซักจีวรเพื่อทำความสะอาดเครื่องดื่มสมุนไพรพร้อมชงพวกขิงผงชารางจืดมะตูมเดี๋ยวนี้ผลิตออกมาหลายประเภทมากมายหรือจะใส่เครื่องดื่มรสช็อกโกแลตก็ได้ อย่าลืมดูวันหมดอายุก่อนซื้อด้วย ผ้าอาบน้ำฝนเลือกที่เนื้อหนาๆหรืออาจเลือกซื้อเป็นสบงผ้านุ่งหรือจะเป็นอังสะก็ได้ เพราะพระท่านมักจะมีผ้าอาบน้ำฝนอยู่มากแล้วจะขาดแคลนก็เรื่องของสบงอังสะ ถ้าถวายให้สามเณรก็จัดเหมือนพระเช่นกัน การถวายสังฆทานแม่ชีก็เปลี่ยนจากผ้าเหลืองเป็นชุดแม่ชีที่หาซื้อได้ตามวัดต่างๆมากมายเดี๋ยวนี้ มีสถาบันแม่ชีแล้ว หากหาซื้อไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นผ้าขาวเนื้อดีตามร้านขนาดสัก สองถึงสี่ เมตรแทนจากนั้นแม่ชีท่านก็จะนำไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าผ้าถุงผ้าครองตามสมควรของท่าน หนังสือธรรมะหนังสือเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพหรือหนังสือความรู้ต่างๆที่คิดว่าพระสงฆ์ควรรับรู้เพื่อนำไปถวายแก่ญาติโยมได้ ยาสมุนไพรต่างๆรวมทั้งยาแผนปัจจุบันเครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอ ไฟฉายถ่านไฟฉาย จานชามช้อนสิ่งต่างๆเหล่านี้จะจัดให้เป็นชุดใหญ่ถวายเป็นพระสงฆ์เพื่อให้ชาวบ้านหยิบยืมไปได้ด้วยตามงานบุญประเพณีต่างๆรวมทั้งเครื่องมือช่างค้อนตะปูไขควงหรืองานเกษตรจอบเสียมพลั่วและอุปกรณ์การทำความสะอาดไม้กวาดอ่อนไม้กวาดแข็งถังขยะได้หมดเลยทั้งหลายเหล่านี้เป็นเครื่องสังฆทานได้ ก็สามารถจัดถวายเป็นสังฆทานได้เหมือนกัน ของอื่นๆที่มักนิยมใส่ก็มีข้าวสารหัวหอมกระเทียมน้ำมันพืชน้ำตาลเกลือก็จัดว่าเป็นของแห้งเก็บไว้ได้ใช้นาน ของเหล่านี้ถ้าพระได้ใช้ไม่ทันท่านก็มักจะเก็บรวบรวมนำไปบริจาคต่างจังหวัดอีกที นับเป็นวงจรบุญที่ไม่มีที่สิ้นสุด ข้าวของบางอย่างที่ควรหลีกเลี่ยงไม่นำมาประกอบในการถวายสังฆทาน อย่างเช่นบุหรี่ยาเสพติดเครื่องดื่มชูกำลังทุกประเภท ผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุด้วยโฟม เพื่อหลีกเลี่ยงมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมอาหารกระป๋องผลไม้กระป๋องเพราะเป็นอาหารที่มีสารกันบูดสารเคมีใบชาพระไม่ค่อยได้ชงฉันแล้วควรเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า กล่องสบู่ปกติพระท่านก็มีอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นจะต้องซื้ออีก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารบิณฑบาตในตอนเช้าเป็นอาหารสด และมีคุณค่ากว่าไม่ควรส่งเสริมให้ท่านฉันอาหารที่มีคุณค่าน้อย น้ำอัดลมน้ำที่ผ่านการปรุงแต่งสีใส่สี สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สมควรที่จะนำไปประกอบเป็นเครื่องสังฆทาน
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ